า จะเป็นยังไงนะครับนะ เราปล่อยค้างไปเลย สัก2 นาทีดูซิว่าแบตจะหมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
จะเป็นการฆ่าหมู
หลังจาก2 นาทีนะครับ เราจะปล่อยชาร์จแบตไปยัน 6:30 เพื่อที่จะทำการ บ่ม 62 นะครับ 62 นะครับนี่ภายในเกมตำนานมาสเตอร์ มีงูมาด้วย ไม่รู้ เอาละครับ ครบ2 นาทีแล้วเรามาดูกันดีกว่า